แม่นั่นนะฮะจะคอนเซิร์นเนาะ ขึ้นมาร่วมบุญนำกันเนาะมาเป็นสิริมงคลเอาต่อไปจะได้นิมนต์ทางพระเดชพระคุณทางยาทานบุญจันทร์บุตรคำได้ สวดไสยโตหลังจากนั้นท่านเจ้าเมืองจะได้ลั่นฆ้องเนาะเข้าบาทอย่างเป็นทางการขอนิมนต์กัน ชยันโตโพธิยามูเล
กะนัง
นันทิวัต
นันทิวัตโน
โนเอวังตวังวิชโยโหหิชย
เอวังทวังชโย สิชัย
ชัยมังคะเล
มังคะเล ปาราติปรังเก
อิตาปัลลังเกสีเสปะ
สีเสปตติโมคะเลอภิเสเกสาปพุทธ
เล อภิเสเกสาปพุทธานังอาคัมปะโตปะโมทาติสุนังกตัง
อาคาปัตโตปะโมทาติสุนากตังสุวังคลังสุปาปาตังสุติตังสุขโนสุ
โต
โตจะเจทังธรรมังจาริโสปทากินังปายากัมมัง
นังกายกรรมังวาจากรร
วาจกัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปานิติเตปทากินาปทากิ
มังปณิ เตปทากินาปทากินานิคัตวาลพันตเต
กัตตวานาลพันต เท
ปา
ป ทากิเน
ทิ
สาธุสาธุสาธ
ต่อไปเจริญพรเชิญท่านเจ้าเมืองได้ลั่นฆ้องเนาะ
ุ
เข้าบาทเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะอย่างเป็นทางการ
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า เอา เลยเนาะ เอาต่อไปจะได้เป็นพิธีตัดแผ่นผ้าเนาะท่านเจ้าเมืองทางนี้เนาะพญาทานประธานอบสเมืองทางนี้เนาะอะไร โดยให้ทางประธานอบสเมืองกับท่านเจ้าเมืองเพิ่นเนาะได้ ให้เกียรติความเมตตาได้ตัดแผ่นผ้าลูกริบบิ้นอย่างเป็นทางการเนาะ
โอ้ยทั้งผุนแล้วมันตัดคัก
อ่าขณะนี้รออีกน้อยหนึ่งเนาะ เออเอาเจริญพรเซินทางคณะนำเนาะ ได้ร่วมกันเนาะหลังจากตัดแผ่นผ้าแล้วเราก็จะได้ เอ่อ ถ่ายรูปร่วมกันเนาะ ชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนาทิวัต
สักกะ นังทิวัตาโนเอวังท
โนเอวังตวังวิสโยโหติ
วังสสัง สิ
ยาสุส
ตตะวังกาเล
ยามังคะเลอาปาลาสิตาปัลลังเกติเสปทาวิโภคาเล
ปาราธิปาราลังเกสิเสปาทาติโม อิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปะโมทาติสุนาคตะ
เสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัคตาสุมังคลาสุภกตัง
ลังสุปปตังสุวุติตังสุขโนสุโมโทโตจัก
อสุขโนโสมนโหตยสุเนทังพมจาริสุปทากินังกาย
มันจาริโสปทากินังกายกัมมังวาจากัมมัง
กัมมังวาจากัมมัง
กินังมาทากินังปทา
ทังปทากินังมโนกัมมังปานิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวาลลพันตันเต
ติเตปทากินาปทากินานิกตวานาลพันตเท
ป
ป
ทากิเน
ทากิเน
สาธุนิมนต์พระเดชคุณทานประธานวัดเจ้าเมืองได้ให้เกียรติตัดก็เจริญพรเชิญเจ้าเมืองเนาะ ได้ตัด แบบ อย่างเป็นทางการอนุโมทนาเสียงสาธุการพร้อมกันครั้งเด้
สาธุสาธ
อสาธุ สา ธุ
ุ
สา
สาธุ
ธุ
อ
อนุโมทามิสาธุนิมนต์ยทานถ่ายรูปนั่นกันเอาเอาเชิญเจ้าเมืองออกมาทางหน้าเนาะเออมันจะเห็นเนี่ยเออนี่เนาะ
นุโมทามิ
เออบ่บังพระเนาะ ทานอันนี้ เอาเชิญคณะนำ ทานโอสา เออ ทานเออเออสุขเวยลงยันท่าเนาะ เออเอา พร้อมกันแล้วพร้อมกันเออ เอา